Hello สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ นี่ก็พบกับรายการcCraftedStudio นะครับ ในวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้างบ้านโมเดิร์นริมทะเล ซึ่งเป็นบ้านโมเดิร์นที่มีคนขอกันเยอะมากพอสมควรเลย ก็เลยจะมาสอนวิธีการสร้างให้ดูกัน แล้วก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่หายกันไปนานก็เนื่องจากติดเรียนติดสอบติดงานส่งอะไรพวกเนี้ย ก็เลยไม่มีเวลาว่างถ่ายนั่นเอง และตอนนี้ผมก็ว่างแล้วก็เลยจะมาทำคลิปวิดีโอให้ดูกันนะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการสร้างบ้านกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นให้เราเตรียมไอเทมด้านล่างนี้กันก่อนเลยนะครับ ก็จะมีบล็อกเค2สีนะครับ ที่ผมใช้ก็จะเป็นสีครีมกับสีเทา แล้วก็ไม้แปรรูปสีน้ำตาล กระจกบล็อก กระจกแผ่น ไม้แปรรูป บันไดหิน แล้วก็บันไดหินนั่นเองครับ แล้วก็จะมีไอเทมอื่นๆอีก เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่ง อันดับแรกเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการทำโครงร่างของบ้านก่อนนะ ก็คือรอบๆ1บล็อกนะครับ แล้วก็เริ่มจากการวางไม้แปรรูปตรงนี้ 1 2 3 4 5 นะครับ5บล็อกนะครับ อันนี้ก็เพิ่มอีก2บล็อก 1 2 ต่อไปก็เอาบล็อก K สีเทาวาง 1 2 3 แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เพิ่มอีก4บล็อก 1 2 3 4 อันนี้ก็2 ต่อไปก็เอาไม้แปรรูปวางตัวนี้ยาว7บล็อกนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็เอาบล็อก K สีนี้นะครับ วาง 1 2 3 อันนี้ก็ยาวอีก6บล็อกนะครับ1 2 3 4 5 6 อันนี้ก็เพิ่มอีก2 อันนี้ก็เพิ่มอีก5นะครับ 1 2 3 4 4 1 2 3 4 5โอเคนะครับ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็เอา cobblestone วางแบบนี้นะครับ เป็นทางเข้าออกของบ้านนั่นเอง โอเค เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาทำตรงนี้ สูง3บล็อกนะครับ1 2 3 อันนี้เว้นไว้ใส่กระจกนะครับ 1 2 3 แล้วค่อยมาใส่ที่หลัง เว้นไว้แบบนี้นะครับ นี่ก็เอาบล็อก K วางสูง3บล็อกเหมือนกันนะครับ อันนี้เราจะทำชั้นแรกกันก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยทำชั้นบน ก็จะได้แบบนี้ ก็เอาอันนี้ 1 2 3 นะครับ อันนี้ก็เว้นไว้ ใส่กระจก นี่ก็สูง3บล็อกนะครับ โอเค เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็เอาเดี๋ยว วางแบบนี้2บล็อกนะครับ อันนี้ก็เอาบล็อกเควาง แล้วก็จบ ปิด ต่อไปเราก็เอาไม้แปรรูปวางพื้นไปเลย วางให้เต็มไปเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เอาไม้แปรรูปวาง แบบนี้ เว้นไว้ใส่ประตูอันนี้ก็อาจจะเป็นห้องเก็บของอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้แล้วก็เอา เควาง สูง3บล็อกปิดไป อันนี้ก็เป็นบันได นี่ก็เลี้ยวขึ้น แล้วก็ปิดซะ โอเค เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาทำชั้น2กันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการวางตรงนี้นะครับ สูง5บล็อก 1 2 3 4 5 แบบนี้นะครับ อันนี้ก็ 1 2 3 4 5 เหมือนกัน โอเค อันนี้ก็สูง5บล็อก เริ่มจากตรงนี้นะครับ 1 2 3 4 5สูง5บล็อกนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปเราจะเอาบล็อกเควางตรงนี้นะครับ บล็อกที่2ปุ๊บ2บล็อก แล้วก็ยาว จนถึงตรงนี้นะครับ อันนี้ก็สูงอีก 1 2 1 2 3 4 4บล็อกนะครับ แล้วก็ต่อ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับ 1 2 3 4 ยาว4บล็อก แล้วก็เลี้ยว ต่อตรงนี้นะครับ โอเค ก็ตรงนี้ เหมือนด้านล่าง แล้วก็ปิดตรงนี้ โอเค เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาปิดข้างบน เราจะมาวางพื้นกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวพื้นตรงนี้เราวางบล็อกเคนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วย สองที่พอ ต่อไปก็เอาไม้แปรรูปวางให้เต็มไปเลยนะครับ อันนี้เว้นไว้ แล้วก็ตัวนี้ก็เว้นไว้เหมือนกันนะครับไว้ใส่บันได แบบนี้ แล้วก็ปิดไปเลย หลังจากที่เราวางนี้ปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะ มาทำตรงนี้กันเลย อันนี้สูงจนถึงตรงนี้เลยนะครับ สุดเนี่ย แล้วก็แปะ เฮ้ยผิด อันนี้ต้องเอาบล็อกเควาง ก็มาแปะลูก บันไดโอเคก็จะได้ในลักษณะประมาณนี้นะครับ ใช่ประมาณใช่อย่างนี้แหละ อันนี้ก็ยาวเดี๋ยวนะอันนี้ปรับเป็นบล็อกเค แบบนี้นะครับ เกินมา1ช่อง อันนี้ก็3นะครับ1 2 3อันนี้ก็ทุบไปซะทำเกิน จะเปลี่ยนจากอันนี้เป็นไม้แทนนะครับจะได้ดูสวยกว่า อันนี้ก็2บล็อกนะครับ1 2อันนี้ก็เว้นไว้1ช่องไว้ใส่ประตู ก็จะได้ประมาณก็จะได้แบบนี้นะครับอันนี้ก็เอากระจกวางไปเลย อันนี้ก็เอากระจกแผ่นวางเป็นรั้ว ก็เป็นกระจก โอเคเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับต่อไปเราก็ มาปิดข้างบนกันเลยต่อไปเราก็มาปิดข้างบนกันเลยนะครับ ปิดหลังคา วางให้เต็มไปเลยนะครับ บ้านโมเดิร์นนี้จะเป็นบ้านโมเดิร์นที่เหมาะกับการสร้างในแถวทะเลหรือที่ไหนก็ได้นะครับมันวางได้ทุกที่แหละจะวางทะเลทรายบนภูเขาได้หมดแล้ว โอเคแล้วนี้ก็1 2 3 4โอเคเราก็จะได้บ้านแบบนี้แล้วนะครับเราก็จะเหลือตกแต่งอันนี้แล้วก็ใส่ประตูอีกนิดหน่อยใส่ไฟนะครับก็เป็นอันเสร็จ โอเคเดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่านะครับ อุปกรณ์ต่อไปที่ต้องใช้ก็จะมีต้นเฟิร์นแบบนี้นะครับ ใบไม้ต้นอ้อยน้ำต้นหญ้าประตู slab glowstone แล้วก็บล็อกกระจกนั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะเริ่มจากการวางต้นเฟิร์นรอบๆตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาใบไม้วางปิดไปเลย แบบนี้นะครับ อันนี้ก็วางไป เดี๋ยวเอา slab วางแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาเป็น ต้นอ้อย แล้วแต่นะว่าจะตกแต่งยังไงก็ได้ จะเอาเป็น ดอกไม้วางหรืออะไรก็ได้นะครับ ตกแต่งให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆ กับแบบนี้ เดี๋ยวต้นอ้อยสูงนิดนึง โอเค อันนี้ก็ยาวไปเลย ก็เอาต้นเฟิร์นวางนะครับ โอเค แล้วก็ เสร็จแล้วเราก็จะเหลือ ข้างในผมจะให้ตกแต่งกันเอาเองนะครับ เพราะว่า เคยตกแต่งเฟอร์นิเจอร์แล้วก็มีคนบอกว่าทำไมห้องนี้ไม่ทำอันนี้ทำไมห้องนี้ไม่ทำอย่างนั้นอะไรเงี้ย ก็เอาเป็นว่าตกแต่งกันเอาเองแล้วกันนะครับ โอเค อันนี้ก็ มาตกแต่งเอานะครับ โอเค นี่ก็วางประตู นี่ก็อาจจะใส่ไฟด้านล่างกระจกนี้ก็ได้นะ เพื่อเพิ่มความสว่าง อะไรแบบเนี้ย ข้างบนนี้ก็อาจจะเป็นห้องนอน อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นระเบียง โอเคนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับบ้านโมเดิร์นริมทะเล ก็หวังว่าจะชอบกันครับ ถ้าชอบก็ลองเอาไปสร้างในเซิร์ฟเวอร์ single player อะไรนี้กันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมให้เครดิตผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สุดท้ายนี้ ถึงแม้ผมจะหายไปนานแค่ไหน แต่ยังไงผมก็จะทำช่องนี้ต่อนะครับ ถ้าว่างก็ทำ ไม่ว่างก็คือไม่ทำอะไรเงี้ย เข้าใจนะ เพราะว่าเรียนอยู่มหาลัยปี 2 แล้ว นะครับ โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บาย